ไม่มีการกลัว
ครับ
บอกอย่างเดียวว่า
อยู่บ้านนี่เลย
หลังไหนเนี่ย
อยู่นานเนี่ย
ถึงตรงนี้บ้านใกล้อะครับ
บ้านก็ต้องไม่ทำงานนะ แม่อยู่ไหนแม่นะ
น้องครับน้องกักตัวมากี่วันแล้วครับเนี่ย
ก็ปีกับมาเล่มั่งไปไหนมาจุ้งมั่งไปไหนนะ
ครับครับ รีบครับ
วันนี้จ้ามันแต่ตาโน ไม่
คือทั้งปัดไอ้ติดเป็นกลุ่มใกล้ชิดนั่นเลยใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้จำปัดได้กับหมาวันนี้แต่ว่ากองใจบ้าไปทั่ว
เนี่ยวันนี้หยุดงานนี้ ไม่เคยทุ่งทิ้งกัน ไม่มีเวลาเดี๋ยวมันจะนั่ง
ขอนแก่นแต่ว่าก็ยังเงียบๆอยู่ก็เลยตัดสินใจงั้นติดกล้องวงจรปิดค่ะใจโพสต์ลงโซเชียลนี่แหละค่ะแต่ทางด้านของผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นก็บอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ไม่เป็นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์นะคะแล้วหวังโทษจำคุกไม่
บิ๊กซี ใต้เท้าในฟุตคอร์ทนั่นนะถึงกันทีนี้ถ้าว่าไป
กักตัวมากี่วันแล้วครับนี่
7 วันแล้วครับ
7 วันแล้วใช่ไหม อยู่กันกี่คนครับเนี่ย
4 คนครับ
4 คน
ครับ
ใครป่วยครับหลังนี้
มะครับ
มะตอนนี้มะอยู่ไหนแล้วฮะ
โรงพยาบาลครับ
โรงพยาบาลอ๋อแล้วอยู่กันยังไงครับเนี่ยข้าวกินข้าวกันยังไงครับ
ปลูกเองครับ
หุงเอง ครับก็ให้กักตัวกี่วันครับ
14ครับ
14วันนี้ได้7แล้วนะ
ครับ
ก็หุงข้าวกินกันเอง
ครับ
ปกติอยู่กันกี่คนครับที่บ้านหลังนี้
4 คน
มีแม่
น้อง
ครับ
ผมแล้วก็หลาน
ลำบากไหมครับต้องกักตัวแบบนี้
ลำบากครับ
ต้องหุงข้าวกินกันเองใช่ไหมฮะเนี่ย
ครับ
ครับ แล้วก็ กดดันไหมกลัวไหม ไปตรวจมาหรือยังครับเนี่ย
ตรวจแล้วครับ
ผลออกมาเป็นไงบ้าง
ไม่ติดครับ
ไม่ติดนะแต่ก็ต้องกักตัว14วันนะ ครับครับ ของปีนี้ ก็คือวันนี้ต้องหยุดงานเลยใช่ไหม
เนี่ยวันนี้พี่หยุดก่อนเพราะว่าเอ็มก็บอกว่าเขาจะคุยกับสำนักงานใหญ่ก่อน ของพี่นะ ถึงถ้าว่ามันเผื่อตัวเจ้าถ้าว่าตกไปทำงานลาวเลยถ้าว่าไม่ได้อันนั้น
แต่ว่าถ้าเกิดว่าคือตานุว่าให้กักตัวก็คือย่าง14วันปานนั้นใช่ไหม
การนั่นเลยเพราะว่าพี่ก็ไม่วันได้กุกที่ไรไม่วันได้จุ้งซิงไรกับเขานะเพราะเรา
ครับ
กลางวันหัวเช้าเราก็ไปทำงานแล้ว
ก็คือยังไม่รู้ที่ว่าทางนู้นให้หยุด14วันหรือว่าหยุดเฉพาะวันนี้ใช่ไหม
นั่นเลย
ครับครับ
เพราะว่าเพื่อนปโลถึงว่าเราอยู่กกเมาเพื่อนกลัวทันทีเขาว่าหยุดก่อนแต่หยุดก่อนอย่ามาตอนเช้าถึงงั้นเลยโทรคุยกับเอ็มบอกว่า ขอหยุดก่อนวันนี้ถึงแกก็อนุญาตแกไว้หยุดวันนี้วันเดียว
วิธีการป้องกันเมื่อรู้ว่าคนในหมู่บ้านติดกันเยอะเนี่ยทำไงครับ
ก็เว้นระยะห่างครับ ใส่แมส
ต้องควบคุมเอาเอง
ล้างมือควบคุมตัวเองช่วยกันดูแลป้องกัน
ครับ
หนาตัวใครตัวมันครับ
ครับ คือรับผิดชอบสังคม
รับผิดชอบสังคม
ครับไอ้นี่ชาวโคกเมานี่เขาตกใจกลัวกันไหมฮะ
ไม่ผมไม่กลัว
ไม่กลัวค่ะ
คืออยู่กันปกติ
ปกติครับ
ก็คือเชื่อมั่นว่าคุมได้
ได้
ก็
เพราะว่ามันส่วนบุคคลเหรอว่าปะนัน
พบ ที่เป็นก็รักษาที่ไม่เป็นก็ช่วยกันดูแล ไม่ใช่ใครที่ไหนพี่น้องกันหมด ตอนนี้ครับว่าที่
ตรวจแล้วด้วย
ตัวแรกใช่ไหมครับ
ตรวจแล้วที่นาสวนลูกสาวตะมันอยู่ไปนาสวนตามวันลูกคน
ไม่มีใช่ไหม
วันวัดลูก
อ๋อ
คือลูกสาวมันตะมันอยู่อนามัยอะค่ะ
ของปีแล้วก็ตัวแรกใช่ไหม
ตรวจแล้วเมื่อวันไปกันในนู่น 23 คน
ที่เขาอยู่ในพื้นที่
ในซอยพื้นที่ลูก
ส่วนจะบางจะอยู่
เมื่อวานไปตรวจแล้วใช่ไหมครับ
ตรวจแล้วค่ะ
ครับเพื่อความสบายใจ
เพื่อความสบายใจ
กลัวไหมว่าจะติด
ไม่กลัว
รอลุ้นผลออกวันไหนครับ
วันพฤหัสค่ะ
ครับ
วันพฤหัส